แต่ไม่ใช่ไม่เคยไป
ไปเที่ยวงานองค์พระ
หนู
จะซื้อของเล่นแล้วด้วย
มามา ไปไปแล้ว
โอ้ยกลางคืนไม่ได้มานะคะคนเยอะ
แต่มีน้ำวัด น้ำวัด
มากลางวันตอนเย็นก็พอแล้วเนาะ ไม่พอดูดิ
จับจับที่จนที่จน
โอ้ยรถเยอะแยะเลยเขาเจอทุกอย่าง ไปรอก่อน สวย นะคะ รอ ไปทางนี้ดีกว่า อืมสาธุสาธุหลวงนางหลวงพ่อหลวง
แม่หาไป แม่นางวัด
ฮะ
เนี่ยอันนี้เป็นนางวัด
เออเริ่ม เริ่มงานสิ้นเดือนนี้ โอ้ เดี๋ยวก่อน ของขายบาน
แม่มาทำบุญเหรอ
เออแม่มาทำคลิปไงแล้วลูก
แม่มาแม่
แม่พาน้องอุ่นขี่วนรอบองค์พระเนี่ยดูดิ สวย
ทำไมแม่ไม่ซื้อของเล่นหรอ
อืม ดูดิ
ทำไมไม่หาที่จอด
สวย คนเดินอะ
ทำไมไม่หาที่จอดรถอ่ะ
ฮะ ได้เหรอ ดูดิ เดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้คนเดิน คนก็เยอะ
แม่ไม่เจอของเล่นแล้ว
ขนาดมาแล้วเย็นนะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้อง
แม่ทำไมไม่หาที่จอดรถอ่ะ
ขนมปังดูน่ากินอย่างนั้นเลย เดี๋ยวก่อนนะลูกให้แม่ทำคลิปเสร็จก่อน
ไม่ไป
อาจจะไม่รอบองค์พระนะคะตอนนี้คนเยอะ ขนาดมาเย็นนะ ขนาดมาเย็นสี่ห้าโมงห้าโมง
เยอะเยอะที่สุดเยอะเยอะที่สุด
คนเยอะ เออลูกคนเยอะดูดิ
เยอะ
ขนาดมาเย็นๆนะกลางคืนเยอะขนาดไหนเนี่ย
แม่ตอนคืนมัน
คืนไม่ได้มาเนาะเดี๋ยวค่อยมาคืน
ตอนตอนคืนมันมา
เออ
ไม่เจอของเล่นอีกแล้ว
เออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่อยซื้อตรงนี้มันแพงลูก
มันไม่แพง
ตรงนี้มันแพงของเล่นตรงนี้มันแพงดูดิของค่ะ
เค้ก
โอ้ อืม
เออ
เคสโทรศัพท์มือถือ หกสิบบาท สองชิ้นร้อยค่ะ พระรุ่นพระลาย